สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูปีกไก่ทอดสมุนไพรนะครับผมขั้นตอนแรกเราก็จะนำตัวตะไคร้เนี่ยมาหั่นเป็นท่อนเตรียมไว้นะครับตามด้วยพริกแห้งแล้วก็ใบมะกรูดนะครับผมจากนั้นเราก็จะนำตัวปีกไก่นะครับมาจิ้มเนื้อแล้วก็หนังให้ละเอียดเลยนะครับเวลาหมักก็จะได้เข้าเนื้อนะครับแล้ววันนี้ผมก็จะใช้เป็นตัวเกลือนะครับพริกไทยดำนะครับซอสหอยนางรมซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาลทรายจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะนำตะไคร้เนี่ยมาตำให้ละเอียดเลยนะครับ เปิดเตาตั้งกระทะนะครับน้ำมันร้อนได้ที่ก็ใส่ตัวสมุนไพรของเราลงไปทอดได้เลยครับ ทอดจนสุกได้ที่จากนั้นก็ตักพักสะเด็ดน้ำมันไว้เลยครับ แล้ววันนี้ผมจะใช้เป็นแป้งทอดกรอบรสเผ็ดซีดจากครัววังทิพย์กรอบอร่อยนานๆทำง่ายไม่ต้องปรุงเพิ่มมืออาชีพเลือกใช้นำมาผสมกับน้ำเย็นละลายแป้งให้เข้ากันดีจากนั้นก็ใส่ตัวไก่ของเราลงไปคลุกได้เลยครับ น้ำมันร้อนได้ที่แล้วเนี่ยเราก็จะเทสน้ำมันด้วยการหยดแป้งลงไปก่อนนะครับถ้าแป้งลอยขึ้นมาได้ตัวได้ที่เนี่ยก็แสดงว่าน้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะครับเมื่อน้ำมันร้อนเราก็ใส่ไก่ของเราลงไปทอดให้สุกได้เลยครับใช้เวลาทอดสักประมาณสิบนาทีถึงสิบห้านาทีก็พอแล้วนะครับผมเท่านี้เราก็จะได้ตัวปีกไก่ ทอดของเราแล้วนะครับรสเผ็ดซีด จากนั้นก็โรยหน้าด้วยตัวเครื่องสมุนไพรของเราได้เลยครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูครับ
เสร็จแล้วนะครับกับเมนูปีกไก่ทอดสมุนไพรแป้งทอดกรอบรสเผ็ดซีดจากครัววังทิพย์เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูครับว่ามันจะกรอบหรือเปล่า ยอด
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจแป้งทอดกรอบจากครัววังทิพย์สามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปร้านค้าออนไลน์หรือจะสั่งซื้อผ่าน TikTok Shop ก็ได้นะครับ